คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาจุดธูปนะครับขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับผมประจำนะครับวันพุธที่สามนะครับ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่นะครับอยู่หลายงวดนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสำหรับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับ แอดคิมนำโชคพารวยนะครับเลขสูตรก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับสองตัวเด่นได้สี่กับห้าเจาะเข้าสอง ห้านะครับผมข้างบนสอง ห้า สองประมาณนี้นะครับข้างล่าง สอง สอง นะครับก็มาสอง ห้าตัวเจาะนะครับผมก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสำหรับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยสำหรับลาวพัฒนาก็มาอยู่นะครับผมใครที่ชมคลิปนะครับก็จะเห็นศูนย์ ห้าอยู่นะครับตัวรองเข้าพระรองศูนย์ ห้าก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสำหรับเลขสูตรนะครับเดี๋ยวแอดจะเจาะอาจะบวกสูตรแล้วก็จะส่งให้ไปชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุ นียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีตังรูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับ หลวง พ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินจะของดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านด้วยคนทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดตามกดแชร์ตามช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยท่านที่เคยครับผมสวัสดีครับ